ของบุญนำมันมาขายดิ
ครับแบ่งแล้วเขาขายไปส่วนหนึ่งแล้ว
แม่น ขายถิ่มเบิด
เขาขายไปส่วนหนึ่งแล้ว ที่ไผสิงามส่ำที่ข่อยที่ พูดของผมย่อม
อยู่เพียงพี่เนาะ
แม่น
นี่ของไผกันนะแดง
ที่กิน
แม่น
เออ ที่ก้นหวด ต่อของข่อยไปเป็นของลูกเขามี
นี่ของโต
แม่น
นั่น นั่น แจ้นั่นของเชียงเฮียง
โอ้ นี่บ่
เออ
แจ้หม่องใด หม่อง
โอ้ เฮาเบิ่งผ่านๆ โอ้ ใหญ่เติบอยู่เว้ยเนาะ
น้ำบ่ น้ำไหล โอ้ย บ่มีคลองบ่ เจ้าย่างเข้าไปเบิ่งติล่ะ มันติดทั้งดากข่อยนั่นน่ะ เปิดได้บ่ เปิดมาทั้งพี้บ่
อันนี้เขาถมหลายปานใด
โอ้ เขาถมสองเทื่อ น่าสิตกประมาณเกือบๆ 30,000 เนาะแดงเนาะ 30,000 กว่าพุ้นล่ะ ถมสองเทื่อ โอ้ น้ำมีหยังวะ
น้ำหึม น้ำหึม
โอ้ น้ำมันหึม โอ้ย สิได้ถมขึ้นอีกเด้นี่ บ่เข้าไปดอกเด้อ น้ำมันหึม ไป ฮะ มีกล้วยมีหยังบ่ ดูมะไฟนี่เป็นลูกป่ะ เหรอ โอ้ย นั่นมันเพกา สารเรียกลิ้นฟ้า